สวัสดีจ้า เม้ามอยกับป้ารองเด้อค่ะ ไข่งามงามป้ารองเฮ็ดเองบางนึงอะ <laughs> บ่ได้ถ่ายในกระถ่ายเบิ่งไข่ดาวทรงเครื่องเด้อ นี่กำลังผัดเครื่องอยู่เนี่ยเดี๋ยว ผัดก่อน ก็สิมี กระเทียม เอาไปผัดเนาะแล้วก็เอาหมูลงไปใส่ ไปผัดใส่กันเอาหัวหอมมาผัดใส่กันเอาแครอท หอมกระเทียมแครอท อันเครื่องปรุงก็ใส่เข้าไป สูตรไผสูตรมันเนาะมีหมูสับมีหยังอยู่ในเนี่ยผัดแล้วก็ปรุงเครื่องใส่พริกไทยใส่ซอสใส่หยังเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปหาดไข่ อยากกินก็เข่า <laughs> เอาปิดก่อน ผัดแล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวหนูสิราดไข่เด้อ หาวิธีก่อนหาวิธีก่อน ไข่มีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่หาหน่วยหาหน่วย
นี่ไงดับพีเนี่ย
เดี๋ยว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 หนึ่ง สอง สามสี่ เอาก็หารหมูไว้เนี่ยหมูหารออกหารออกเนาะเออ หารมันออกแล้วก็เอา ไข่เนี่ยจ้ะ โอ้แม่นเอาเครื่องมันเนี่ยที่เขาผัดไว้เนี่ยมาโปะน้องไข่เด้อ โอ้ยงาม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  <laughs> เฮ็ดเอง อัน เครื่องนี่แฟนเพิ่นกะ ปรุงให้เพิ่นผัดให้แต่ว่าหนูก็มาเฮ็ดวิธีแบบว่า หาดไข่ให้เบิ่งอะนะ <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดไปซอยเขา เป็นลูกมือให้เขา เขาก็ปรุงเครื่องปรุงหยังให้เนี่ยอุ้ยเป็นตาแซ่บ งามงาม เอ้ยหาดไข่ก่อนเดี๋ยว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 ใจเย็นๆเด้อมือกะ งงแกงแงงกะอยากเฮ็ดเนาะมันได้ออกกำลังกายนิ้วนะ ก็แล่นมาอันเฮ็ดน้ำเขานี่แหละบอกว่ามามามา อันหนูสิเป็นคนหาดไข่เป็นสิเป็นคน เฮ็ดตอนที่เพิ่นผัดแล้วนะ <laughs> เพิ่นผัดแล้วเขาก็มาเฮ็ดให้เบิ่งงามๆหนูมีหน้าที่เฮ็ดไข่ดาวตัวหนูเฮ็ดไข่ดาวเก่ง <laughs> แฮ่ย่องเจ้าของ <laughs> มีคนย่องก็ย่องเองก็ได้เนาะแม่นบ่เออ อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดอยากเฮ็ด บริหารมือบริหาร นิ้วบริหารหยังไปเนาะแม่นบ่อีกก็อยู่นั่งซื่อๆเออซอยเขาหยังได้ก็ซอยไปเขาเฮ็ดให้ก็ซอยเขา นิดๆหน่อยๆที่ว่าเฮ็ดได้นะเนาะ เอา นี่เด้อจ้าแล้วจ้อยไข่ทรงเครื่อง ไข่ดาวทรงเครื่อง เนาะ เดี๋ยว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  งามบ่ไข่ดาวทรงเครื่องแสงหม่องนี้มันคือบ่งามแสงอะ แสงบ่แจ้งเอ้า